ฉะนั้นเราไม่ห่วงกังวลเรื่องเงื่อนเวลาครับแต่ขอเพียงแต่เพียงอย่างเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเขียนมาครบถ้วนถูกต้องจริงหรือไม่อย่างไรฉะนั้นในนามของพรรคประชาชนพวกผมเองยืนยันครับว่าต้องยืนยันร่างที่ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรและหากสภาแห่งนี้ลงมติเห็นชอบแบบนั้นเราก็เห็นด้วยกับการตั้งคณะกรรมาธิการร่วมของรัฐสภาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเหตุผลดังที่ผมได้นำเรียน ขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคนจังหวัดอ่างทองครับท่านประธานครับผมขออนุญาตที่จะมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศในส่วนที่วุฒิสภามีการปรับปรุงแก้ไขและส่งกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานครับเราเองก็คุ้นเคยครับกับกรณีของการแก้ไขกฎหมายของวุฒิสภาแล้วส่งกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่แต่ประการใดครับหลายครั้งเราเห็นด้วยกับสิ่งที่วุฒิสภามีการแก้ไขเราก็ลงมติเห็นชอบหลายครั้งเรายังไม่เห็นด้วยหรือไม่รู้ว่าเหตุผลที่วุฒิสภามีการแก้ไขนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุใดเราก็ลงมติยืนในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรนำไปสู่การตั้งคณะกรรมาธิการร่วมนี่เป็นเรื่องปกติของระบบสองสภานะครับตราบใดที่ยังไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจนนำไปสู่การมีสภาเดียว แต่ก็ต้องทบทวนและยืนยันครับว่าในการแก้ไขพระราชบัญญัติประชามติรอบนี้นั้นต้องยอมรับว่าเจตนารมณ์ดั้งเดิมนั้นคือเป็นการแก้ไขเพื่อตอบสนองต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอีกรอบหนึ่ง แน่นอนครับเราคุ้นเคยรัฐธรรมนูญปี 40 50 60 ฉะนั้นเนี่ยโดยเงื่อนไขเวลาและสิ่งที่เห็นว่ามีความจำเป็นรัฐธรรมนูญ 70 คือความคาดหวังหนึ่งของพวกเราเพื่อนสมาชิกทุกพรรคการเมืองและพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากฉะนั้นเบื้องต้นจึงไม่อาจเห็นด้วยกับสิ่งที่วุฒิสภามีการแก้ไขและยืนยันสิ่งที่สภาผู้แทนราษฎรได้เคยดำเนินการมาด้วยเหตุผลทั้งหมด 4 ประการด้วยกันครับ ประการที่1ครับท่านประธานครับ เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนครับผมเองเป็นกรรมาธิการพรบประชามติในสภาชุดที่ 25 ร่วมกับสวชุดที่ผ่านมา แน่นอนครับในขณะนั้นเราเองก็ยังสับสนงุนงงกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่ากรณีการรับฟังและออกเสียงประชามตินั้นจะต้องใช้เกณฑ์แบบใดอย่างไร เราเห็นแต่เพียงว่าความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญของความชอบธรรมของการประชามตินั้นควรจะได้รับเสียงข้างมากถึง2ชั้นที่เรียกว่า Double Majority คือชอบธรรมทั้งกรณีของคนที่ออกมาและชอบธรรมถึงกรณีของคะแนนเสียงที่มีการลงและเห็นชอบซึ่งเป็นสิ่งที่เราคิดณขณะนั้น แต่เมื่อเราตรวจสอบย้อนไปเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญครับเขียนชัดเจนว่าการลงประชามติไม่ว่ารูปแบบใดก็แล้วแต่นั้นต้องเป็นการลงประชามติเพื่อนำไปสู่ข้อยุติเท่านั้นจึงไม่อาจมีการลงประชามติในรูปแบบอื่นที่ไม่นำไปสู่ข้อยุติได้อาจจะมีก็ได้ครับแต่ไม่มีผลผูกพันในทางกฎหมายเช่นกรณีของการลงประชามติเพื่อปรึกษาหารือในเรื่องต่างๆที่อาจจะมีกฎหมายอื่นๆรองรับไว้ สิ่งที่สงสัยมากที่สุดก็คือว่า ในกรณีของรายงานบันทึกการประชุมของสมาชิกวุฒิสภาทุกครั้งพวกผมเองก็กลับไปอ่านนะครับแม้ครั้งสุดท้ายอาจจะยังไม่สามารถที่จะรับรองได้เพราะส่งเรื่องนี้มาที่สภาผู้แทนราษฎรก่อน แต่เราไม่รู้เลยว่าเหตุใดครับวันหนึ่งลงคะแนนเสียง20-3 เห็นด้วยกับร่างของสสวันถัดมาอีก7วันกลับเป็น17-1 ขอปรับปรุงแก้ไขโดยที่ไม่ได้ย้อนไปดูว่าไอ้สิ่งที่แก้มันเนี่ยอาจจะขัดกับหลักการที่สภาผู้แทนราษฎรส่งไปให้ท่านด้วยซ้ำอาจจะขัดกับเหตุผลที่อยู่ในตัวกฎหมายที่สภาผู้แทนราษฎรส่งไปด้วยซ้ำฉะนั้นเราไม่ได้ยินเหตุผลเราจำเป็นต้องขอเหตุผลนี้ชัดๆในการประชุมของกรรมาธิการร่วมกันที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเป็นประการที่1ครับ ประการที่2ท่านประธานครับ มีคำพูดที่สื่อออกมาครับไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาหรือคนโดยทั่วไปที่เข้าใจว่าสิ่งที่สสต้องการคือการต้องการว่าให้การผ่านเรื่องต่างๆที่จะนำไปสู่การลงประชามตินั้นเป็นไปโดยง่ายใช่ไหม ท่านต้องแยกนะครับระหว่างการที่ผ่านโดยง่ายกับการที่ผ่านแบบชอบธรรม เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกท่านจิตติพจน์ก็พูดถึงการรณรงค์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเพราะท่านอย่าลืมว่าอย่างน้อยที่สุดมี4กลุ่มแน่นอนครับ1กลุ่มที่ไม่ออกมาใช้เสียง2กลุ่มที่ลงมติเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือเห็นอย่างไรก็แล้วแต่ภายใต้คำถาม3กลุ่มที่ลงมติไม่เห็นด้วยและ4คือกลุ่มที่อาจจะมีช่องให้ลงมติว่างดออกเสียงหรือไม่ประสงค์ที่จะลงคะแนนเสียง แต่ท้ายที่สุดครับหากใช้ระบบ Double Majority หรือระบบ2ชั้น3กลุ่มจะถูกนำคะแนนไปรวมกันครับก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยและอาจจะรวมถึงกลุ่มที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนเสียงแต่ไม่อาจผ่านได้โดยกลุ่มที่ต้องการจะเห็นด้วยซึ่งผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เราต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ใช่ประเด็นเรื่องการอยากให้การทำประชามตินั้นผ่านไปโดยง่ายแต่เป็นความชอบธรรมของกระบวนการในการทำประชามติไม่ให้มีการใช้เจตนารมณ์เบี่ยงออกไปในการรณรงค์แบบใดแบบหนึ่งและสิ่งที่ร่างที่ผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งมีจำนวนถึงหลายสิบมาตรานั้นก็มีมาตราอื่นๆ12มาตราก็มีมาตราอื่นที่รองรับกระบวนการรณรงค์กระบวนการเปิดให้มีการหาข้อมูลอย่างรอบด้านกระบวนการเปิดอย่างเสรีที่จะมีการรณรงค์ต่างๆเป็นต้นแต่ไม่ใช่เป็นไปเพื่อให้ผ่านโดยง่ายแต่เพื่อสร้างความชอบธรรมที่เหมาะสมในกรณีของร่างสสที่ผ่านไป ที่ใช้ระบบ Single Majority ครับ ประการที่3ท่านประธานครับ ประการที่3นี่คือความย้อนแย้งที่เราอาจจะต้องดูว่ากรณีของมาตรา 9 ซึ่งบอกว่าการลงประชามตินั้นมีอยู่ทั้งหมด 5 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่ 1 คือการลงประชามติเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนี่เขาใช้ความว่าวงเล็บ1นะครับ รูปแบบที่ 2 คือการลงประชามติกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นว่ามีเหตุอันสมควรใช้วงเล็บ2รูปแบบที่ 3 กรณีการลงประชามติที่มีกฎหมายกำหนดให้มีการออกเสียงเช่นข้อบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับเทศบาลต่างๆนี่อยู่ในวงเล็บ3รูปแบบประการที่ 4 คือรัฐสภาพิจารณาและมีมติ เห็นควรให้มีการลงประชามติเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในสภาชุดที่ 15 ถึงแม้มีความเห็นต่างและส่งไปให้คณะรัฐมนตรีว่าเห็นควรให้มีการประชามติหรือไม่และรูปแบบที่ 5 คือการเข้าชื่อของพี่น้องประชาชนไม่น้อยกว่า 50,000 คนในการเสนอให้มีการทำประชามติ ผมขออนุญาตเวลาท่านประธานสักนิดหนึ่งครับคาดว่าวันนี้เพื่อนสมาชิกอภิปรายไม่เยอะแต่สิ่งที่สมาชิกวุฒิสภาไประบุนั้นระบุเฉพาะกรณีรูปแบบที่ 1 และ 2 เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเท่านั้น แต่ท่านประธานทราบไหมครับและผมก็ทวงคำถามนี้ไปยังคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนเกิน 50,000 ชื่อไปยื่นขอให้คณะรัฐมนตรีทำประชามติเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาหลายเดือนนะครับมาเป็นเดือนแล้วตั้งแต่มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ แต่ยังไม่เคยมีเสียงตอบรับจากคณะรัฐมนตรีว่าตกลงจะทำประชามติหรือไม่แล้วในกรณีที่เขียนมาในร่างของสววรรคสองท่านพูดแต่รูปแบบที่1และรูปแบบที่2เท่านั้นแต่ไม่รวมถึงรูปแบบที่5ที่ประชาชน 50,000 ชื่อไปเข้าชื่อขอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแค่อันนี้อันเดียวก็เพียงพอที่ต้องตั้งข้อสังเกตว่าตกลงสวเองหรือครม.เห็นใช่ไหมครับว่ารูปแบบที่5ถ้าประชาชนเข้าชื่อถึงแม้จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ทำประชามติโดยใช้เสียงข้างมากข้างเดียวหรือ simple หรือ single majority เนี่ยก็ได้นั่นเป็นประการที่3ครับ ประการที่4ประการสุดท้ายท่านประธานครับ มีเพื่อนสมาชิกกังวลว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกระบวนการของพวกเราที่ล่าช้าอาจจะไม่สามารถนำไปสู่การทำประชามติถามประชาชนครั้งแรกในการเลือกสจเลือกนายกอบจเดือนกุมภาพันธ์ปี68ห่วงว่าจะไม่ทันสมัยประชุมนี้ ผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าถ้ามีการตั้งกรรมาธิการร่วมและมีการแก้ไขเพียงเล็กน้อยมาทำความเข้าใจเนี่ย สัปดาห์หน้าก็เสร็จครับ สัปดาห์ถัดไปก็สามารถบรรจุวาระการประชุมในวันที่30เป็นอย่างช้านะครับตุลาคมซึ่งเป็นวันปิดสมัยประชุมก็ยังทัน ถ้าท่านห่วงว่าไม่ทันจริงๆครับผมก็อ่านรัฐธรรมนูญให้ท่านฟังมาตรา 2 123 ครับว่าเราสามารถขอให้มีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญได้ฉะนั้นเราไม่ห่วงกังวลเรื่องเงื่อนเวลาครับแต่ขอเพียงอย่างเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเขียนมาครบถ้วนถูกต้องจริงหรือไม่อย่างไรฉะนั้นในนามของพรรคประชาชนพวกผมเองยืนยันครับว่าต้องยืนยันร่างที่ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรและหากสภาแห่งนี้ลงมติเห็นชอบแบบนั้นเราก็เห็นด้วยกับการตั้งคณะกรรมาธิการร่วมของรัฐสภาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเหตุผลดังที่ผมได้นำเรียนมาทั้งหมดขอบคุณท่านประธานครับ